สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงโดยทั่วไปนะคะ General Reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าเอาคำทำนายในครั้งนี้นะคะ ไปตัดสินใดๆในชีวิตนะ เอาละค่ะ ขอไพ่พลังงาน ความรักคนมีคู่นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีคู่กรณีนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างขอไพ่พลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาธนูค่ะ เดือนนี้ พลังงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไปเจอเจออะไรมาบ้าง The Star Ace of Cups The World The Chariot The Hermit เอ่อ เหมือนว่าพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในช่วงนี้อ่ะ เหมือนคุณเองอ่ะ กำลังมีความสุขกับการได้อยู่คนเดียวหรือเปล่าเอ่ย อืม เหมือนกับว่ามีอะไรภายในใจอะค่ะ ที่ตัวคุณเองอะกำลังคิดพิจารณาค่ะ กำลังบาลานซ์ความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องใดๆในชีวิตอยู่หรือเปล่าเอ่ย เหมือนว่ามันมีพลังงานอันท่วมท้นอยู่ภายในนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นพลังงานที่ขึ้นๆลงๆอะค่ะ อืม ตอนนี้กำลังแบบ กำลังเหมือนแบบ ครุ่นคิดอยู่อะค่ะ ครุ่นคิดอยู่ในที่ของตัวเองอะ อืม คุณดีลกับชาวต่างชาติอยู่หรือเปล่าเอ่ย The World The Chariot หรือว่าจะคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ แต่เหมือนเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลๆอะค่ะ อืม ถึงอยู่ใกล้บางคนก็ รู้สึกเหมือนอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยก็ได้นะ อืม ความหวังความ ความหวังการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ การขอโอกาส การเริ่มต้นพลังงานความรักที่ท่วมท้นอยู่ภายในจิตใจนะคะ พลังงานอันบริสุทธิ์นะคะ ที่คุณเองอะค่ะกำลังนั่งพิจารณาดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม แม่หมอขอไพ่ขยาย The Star นิดนึง โอเค กำลังคุ้นคิดอยู่เลยอะ เออ อืม เหมือนว่า อาจจะเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าอาจจะขึ้นๆลงๆหรือเปล่าเอ่ย อืม มันยังไม่ได้พัฒนา ไปในอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าคะ อืม มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณเองอะ ณ ณ เวลาเนี้ยค่ะ เหมือน เหมือนมีความสุขกับการที่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มากไปสักหน่อยก็ได้นะคะ อืม เหมือนบางครั้งบางคู่อะค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกันน่ะค่ะ อยู่ระยะไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ ห่างไกลกันน่ะค่ะ หรือถ้าคนไหนที่อยู่ใกล้กันน่ะ แต่รู้สึกว่าความรู้สึกที่มันเชื่อมกันน่ะ มันไกลกันเหลือเกินน่ะ เออ แต่ถามว่าตัวของคุณเองอะ เหมือนบางทีมันเป็นอารมณ์อินดี้นะ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้น อืม เหมือนกำลังแบบว่า กำลังกลับมาคิดทบทวนอยู่อะค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่ มันยังไม่สามารถคืบหน้าหรือไปต่อได้อะค่ะ คุณเองอะก็ยังคิดอยู่นะ ว่า จะเอายังไงกับมันดีอะ อืม อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะ คนไกลๆ บางคนอาจจะคิดว่ามัน มันอาจจะเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ห้าเหรียญ โอ้ Ace of Pentacles The Lover สองดาบ Queen of Wands ในบางคู่อะค่ะ คนคนนั้นของคุณเองในตอนนี้เหมือนว่า มันเป็นความรักที่คุณอะให้เขาหรือเปล่าเอ่ย เหมือนเขาอาจ อาจจะเป็นความแตกต่างในด้านของฐานะอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคุณเองที่ต้องเปย์เขาอย่างเงี้ยก็ได้นะ อืม แล้วเหมือน เหมือนมันก็เลยทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นน่ะ อย่างที่บอกอะเหมือนจริงๆ The World อะมันคือคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขกับการได้อยู่ ได้อยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ทีเนี้ย แม่หมอก็เห็นพลังงานถึงการที่ว่า อาจจะเป็นการที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งน่ะมีฐานะที่แตกต่างกันน่ะค่ะ ค่อนข้างเยอะอะ อืม อาจจะเป็นตัวคุณน่ะแหละที่อาจจะต้องไปเปย์เขาอย่างงี้หรือเปล่าคะ อืม เหมือน มันจะมีฝ่ายหนึ่งอะที่ต้องให้อะค่ะ เหมือนลงทุนกับความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากอะ อืม ประมาณนั้นน่ะ ทีเนี้ย ตัวของเขาเองอะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะในระยะนี้ อืม อาจจะต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบในด้านของครอบครัวหรือในเรื่องของการงานเองก็ตามนะคะ อืม มันเป็นความรักที่จริงๆคุณทั้งคู่ก็ยังมีความรักด้วยกันน่ะค่ะ แต่มันแฝงด้วย เอ่อ ความลุ่มหลงนิดๆนะ อืม มีความหลงนิดๆ แต่ แต่ว่า เอ่อ หรือบางคู่บางคนน่ะค่ะ อาจจะเป็นคน อาจจะมีคนที่เข้ามาแทรกกลางก็ได้ อืม เขาเองก็เหมือนแบบว่ายังไม่มั่นใจ ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยังลังเลกับความรักความสัมพันธ์ที่ เขาเองมองว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้อะค่ะ ถ้ามองในเรื่องของฐานะที่แตกต่างกันนะคะ ตัวของเขาเองอาจจะนั่งคิดทบทวนนะคะว่า เฮ้ย มันจะไปต่อยังไงอะค่ะ จนบางครั้งอะค่ะ ตัวของเขาเองก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาก่อนอะค่ะ ในระยะนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเองอะค่ะ มันไม่คืบหน้า จริงๆไพ่สลับกันได้นะ อืม หรือว่าบางครั้งเขาเองอะค่ะ ณ ตอนนี้ก็อาจจะ โฟกัสในเรื่องของการทำงานด้วยนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของคุณน่ะค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณคิดยังไง Page of Wands ห้าถ้วย สิบถ้วย สี่ถ้วย สิบเหรียญ อืม เออ เอาล่ะค่ะ ในฝั่งของคุณเองอะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแหละ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ อืม ในด้านของครอบครัวเองอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์ก็ได้นะคะ ในบางคนนะ อืม เอ่อ หรือว่าคุณเองน่ะค่ะ อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ อืม แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองอะก็เหมือนจะถอยห่างออกไป อาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองอะค่ะ ยังรู้สึก ถามว่าอยู่ได้ก็อยู่ได้แหละ อืม ทีเนี้ยสิ่งที่คุณมีอะ ห้าถ้วยอะ ที่มัน สามถ้วยที่ล้มไปกับ สองถ้วยที่ยังมีอยู่อะ มันก็คือว่าตัวของคุณเองอะค่ะ แม้ว่าตัวของคุณเองจะพรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่างสิ่งอะค่ะ อืม อาจจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ด้วยก็ได้นะ อืม แต่ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าผิดหวังอยู่อะค่ะ อืม ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวของตัวเองด้วยก็ได้ ในระยะนี้นะคะ แล้วก็คงยังคิดถึงและเฝ้ารอคอยเขาอยู่นะ อืม ยังมี passion ให้กับ ให้กับความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่อะค่ะ อืม เหมือน บางครั้งอะ เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะ มันไม่ถูกเติมเต็มก็ได้ อืม เหมือนเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อย่างงี้ก็ได้ค่ะ อืม แม้ว่าตัวของคุณเองน่ะค่ะ บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วถูกไหม มีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้อะ คุณเอง คนคนนั้นที่เขาเข้ามา เขาเข้ามา มาหยิบยื่นไมตรีให้คุณน่ะ คุณเองก็ยังไม่ ไม่ได้สนใจอะ อืม เหมือนตัวของคุณน่ะก็ยังคงอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็ยังนึกถึงคนคนนั้นน่ะค่ะ ยังมีคนที่นึกถึงอยู่ หรือบางครั้งอะค่ะ บาง บางคนนะ คุณน่ะอาจจะ เพิ่งเลิกกันหรือเปล่าเอ่ยกับครอบครัวของคุณเองอะค่ะ อืม แล้วคุณก็เลยไปเจอกับเขาคนนั้นน่ะ ที่อยู่ไกล ๆ กันน่ะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้นะ คุณอาจจะเป็นสายเปย์แหละ อืม หรือว่าจะเป็นตัวเขาอะแหละที่เป็นสายเปย์ <chuckles> ไพ่สลับกันได้นะคะ อืม มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นคนที่มีฐานะกว่ากันนะ อืม แล้วคนเดินหันหลังออกมา มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นไปด้วยกันแบบ มันเป็นไปได้ยากอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน outcome นะคะว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ลัคนาราศีธนู โอ้ คุณเครียดนะ เก้าดาบ Temperance Justice เจ็ดดาบ สามถ้วย พลังงานนะ พลังงาน outcome นะคะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอก อืม คุณเครียดอะค่ะ คุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอะ อืม คุณต้องการได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณก็พยายาม balance ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แม้ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันมี มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เราสองคนนะคะ อืม ตัว ตัวของคุณเองอะที่ยังนั่งคิดพิจารณาอยู่กับตัวเองในช่วงระยะเวลาเนี้ย เพราะคุณเองอะก็กำลังที่จะเนี่ยพยายามมานั่งคิดทบทวนว่าฉันจะเอายังไงต่ออะค่ะ กับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย อืม มันอาจจะเป็นความรักที่มันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์อะ อืม เหมือนถ้าเป็นบางคู่อย่างที่บอก เอ่อ มีใครเปย์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ในตอนนี้คุณเองอะก็เหมือนอาจจะรู้สึกว่าต้องการได้รับความยุติธรรมแล้ว มันต้องเท่ากันสิ หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ Take action with passion. Love flow through you and to you. The time is now. เอาละค่ะ Oracle อยากที่จะแนะนำว่า ความรักที่มีอะค่ะ นะ ความรักที่มีในตัวของคุณเองนะคะ ขอให้คุณเองอะเริ่มมันได้แล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าตรงไหนที่มันคือความรักนะ คุณคิดว่าตรงไหนที่มันคือความรักของคุณ อะไรที่มันทำให้คุณน่ะรู้สึกดีนะคะ เขา เขาเองอะก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกที่มันเกิดขึ้นน่ะ เรื่องเนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ อืม แต่อย่างที่บอก ในเมื่อคุณเลือกและตัดสินใจแล้วอะค่ะ ก็ขอให้คุณอะค่ะ ทำมันนะคะ ทำมัน เพราะใจของคุณมันเป็น มัน มันบอกคุณแล้วว่า เนี่ย คุณต้องทำแล้ว มันถึงเวลาแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง จะต้อง take action ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณคิดยังไงก็ขอให้คุณทำมันเลยนะคะ ใช้ความรักเนี่ย ความรักที่อยู่ภายในนะคะ ตัดสินนะคะ ให้ใช้ความรักเลยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ประมาณนั้น เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะ หากทุกๆคนนะคะ หรือคนใดต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะ รายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ